สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้กลับมาพบกับเกมการศึกษาอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูนะคะ มีเกมให้เด็กๆได้เล่นอีกเช่นเคยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆ คุณครูจะส่งลิงก์ไปให้เด็กๆเนี่ยสองลิงก์นะคะ ลิงก์แรกจะเป็นลิงก์สาธิตวิดีโอการเล่นเกม อีกหนึ่งลิงก์นะคะ จะเป็นลิงก์สำหรับเล่นเกมนะคะ ให้เด็กเนี่ยดูวิดีโอสาธิตวิธีการเล่นเกมก่อนนะคะ จากนั้นเด็กก็ ดูเสร็จแล้วเด็กๆก็มากดลิงก์นะคะ เล่นเกมก็จะมาปรากฏหน้าเดียวกับคุณครูเลยนะคะ จากนั้นเด็กๆพิมพ์ชื่อของตัวเองนะคะ ชื่อจริง ชื่อจริงชั้น แล้วก็เลขที่ นะคะ ชื่อจริงชั้น แล้วก็เลขที่ นะคะ อนุบาล สาม หรือสองนะคะ ทับ ทับอะไรนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าเลขที่ นะคะ เลขที่ของตัวเองนะคะ นี่ครูยกตัวอย่าง จากนั้นเด็กๆก็กดคำว่าเริ่ม อ่า จากนั้นให้เด็กกดคำว่าเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนเนี่ย ให้เด็กๆเนี่ยจับคู่ภาพกับคำ คำแรก คำแรกอ่านว่าอะไรคะ ลิง ลออีงอลิง เด็กๆเห็นรูปลิงไหมคะ เด็กๆหาเจอไหมคะ หาเจอปุ๊บลากลงมาวางเลยนะคะ คำที่สอง อ่านว่าอะไรคะ บออีบิ ดออาดา อ่านว่าบิดา เด็กๆลองดูภาพสิคะ ภาพไหนคือบิดา อ่า มองภาพแล้วก็ลากภาพลงมาหาคำนะคะ คำต่อๆไปเด็กๆลองหัดอ่านนะคะ หัดอ่านแล้วลากภาพ ให้ตรงกับคำนะคะ อ่า อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ลากภาพมาให้ตรงกับคำนี้คุณครูยกตัวอย่างเดี๋ยวให้เด็กๆไปลองอ่านเองนะคะ จากนั้นนะคะ ลากภาพให้ตรงกับคำปุ๊บ จากนั้นเด็กๆเนี่ยส่ง คำตอบเลยค่ะ กดข้างล่างตรงนี้ อันนี้ระบบก็จะโปรแกรมเนี้ยก็จะตรวจให้นะคะ ว่าเด็กๆเนี่ย ได้ทำได้กี่ข้อ แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการทำเท่าไหร่ นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้จบแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ